ขอบคุณสปอนเซอร์เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวเชลซีเราเริ่มต้นกันที่ ไปปืนหรือไก่สตาร์เชลซีคอนเฟิร์มมีโอกาสสูงที่จะย้ายออกจากทีมหลังจบซีซั่น วิลเลียนปีกชาวบราซิเลียนของเชลซีนะครับยอดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายืนยันชัดเจนว่าเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากสัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงช่วงที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายมีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กันไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะตกลงกันได้หลังจากมีข่าวว่าเจ้าตัวต้องการสัญญาระยะยาวถึงสามปีแต่สโมสรยื่นเสนอให้เพียงแค่สองปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับวิลเลียนก็ได้ออกมายืนยันกับสื่อถึงอนาคตของเขาในทีมทัพสิงโตคำรามเชลซีว่าทุกคนทราบดีว่าสัญญาของผมกำลังจะหมดลงและต้องการต่อสัญญาใหม่นั้นไม่สามารถตกลงกันได้ซึ่งหลังจากนั้นเราก็ได้มีการพูดคุยกันเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันอีกเลยท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าที่แข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้อาจจะเลือกย้ายไปค้าแข้งกับอาร์เซนอลหรือท็อตแนมสเปอร์คู่ปรับร่วมเมืองซึ่งทั้งสองสโมสรเองก็กำลังติดตามสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับ แมนยูเชลซีจอแฮลซานโดรโตนาลีเผยอนาคตในเส้นทางค้าแข้งกับเบรชา ซานโดรโตนาลีมิดฟิลด์ชาวอิตาลีจากเบรชาให้สัมภาษณ์ปัดโอกาสย้ายจากทีมในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่จะถึงนี้แม้จะรับความสนใจจากบิ๊กทีมแห่งศึกวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างสโมสร Manchester United และเชลซีกองกลางวัย สิบเก้า ปีนะครับเป็นที่เนื้อหอมในตลาดการซื้อขายนักเตะหลังจากโชว์ฟอร์มเป็นหนึ่งในคีย์แมนของเบรชาในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีของฤดูกาลนี้จากผลงานหนึ่งประตูกับห้าแอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบสาม นัดรวมทุกรายการ เมื่อผมไม่เคยคิดถึงเรื่องการย้ายทีมเลยผมไม่สนใจมันไม่ใช่ตอนนี้โตนาลีกล่าวให้สัมภาษณ์และผมไม่ได้พูดเพื่อทำให้เข้าใจผิดแต่อย่างใดตอนนี้ผมต้องการให้ซีซั่นนี้จบลงด้วยวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะผมรู้สึกว่าสามารถทำงานให้ดีกับเบรชาที่เชื่อมั่นในตัวผมได้อีกเยอะ แล้วเราคอยดูกันในอนาคตก็ได้มาซิมิโนเซลลิโนประธานสโมสรเบรชาบอกว่าจะไม่ขายผมออกไปจากทีมแม้จะได้ข้อเสนอมูลค่าสามร้อยล้านยูโรอย่างนั้นหรอท่านประธานชื่นชอบในตัวผมมากราวกับเป็นลูกชายเลยทีเดียวและผมก็รักเขาเช่นเดียวกันเขามักให้คำแนะนำที่ดีกับผมอย่างเสมอไม่รู้สินะเป็นเรื่องเงินที่เยอะเอาการเหมือนกัน มันก็มีผลต่อคุณเมื่อรับรู้ถึงมูลค่ามหาศาลดังกล่าวแต่ผมยังสงบดีและผ่อนคลายต่อเส้นทางอนาคตของผมนั่นเป็นสิ่งที่ผมทำณเวลานี้ เชลซีซุ่มเงียบดิวสอยเจดันซันโชจากดอร์ทมุนด์ สโมสร chelsea นะครับมีลุ้นคว้าตัวเจดอน ซันโชวันเดคิดวัย สิบเก้า ปี จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปร่วมทัพในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่จะถึงนี้ ซึ่งจะปาดหน้าคู่แข่งร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่าง Manchester United ซันโชกลายเป็นแข้งเนื้อหอมในตลาดการซื้อขายนักเตะหลังจากนักเตะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทัพสีเหลืองในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกับสถิติ สิบเจ็ด ประตูกับ สิบเก้า แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สามสิบห้า นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ทั้งสิงห์บลูและปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับซันโชอย่างหนักเลยนะครับต่อเนื่องและมีความเป็นไปได้สูงว่า ทั้งสองทีมจะทุ่มเงินมูลค่ามหาศาลในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบหน้าเพื่อคว้าเจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีร่วมทัพนอกจากนี้พวกเขาก็ยังเชื่อมโยงกับจูดเบลลิงแฮมดาวเตะวัยกระเตาะของเบอร์มิงแฮมซิตี้จากศึกแชมเปี้ยนชิพด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าก่อนหน้านี้มีรายงานว่า Manchester United นะครับเป็นต่อในดีลดังกล่าวแต่จากการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นระบุว่าเขาก็ได้เตรียมแผนการสำรองไว้หากชวดคว้าตัวซันโชไว้เรียบร้อยแล้วโดยมีเมมฟิสเดปายเวฟิสซาฮาเป็นแข้งในลิสต์นอกจากท่าทีของซันโชในช่วงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ซึ่งต้องการเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ ในฤดูกาลถัดไปนะครับก็เป็นไปได้อีกหนึ่งปัจจัยโดยสิงโตลุยคาน chelsea รั้งอันดับที่สี่บนตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ขณะที่ปีศาจแดงอยู่ในลำดับที่ห้าตามหลังสิงห์บลูอยู่สามคะแนน ถ้าหากมาอยู่ chelsea ก็จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนนะฮะ นี่คือสรุปข่าว chelsea นะครับประจำวันที่ เจ็ด เมษายน